บทที่ 5 บลาสเตอร์ โจ๊กเกอร์ หลังจากที่ Blaster Blade Seeker และ Seeker Sing Saber Dragon ได้ออกเดินทางร่วมกัน และตามหาเหล่า mage จนครบนั้น ทั้งสองก็ได้เผชิญหน้ากับศัตรูเก่าที่ได้ถูกกำจัดลงไปเมื่อครั้งอดีตอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็คือลิงโจ๊กเกอร์นั่นเอง เป้าหมายของมันในการมาครั้งนี้ ก็คือการจับตัว Blaster Blade กลับไปหาผู้ชี้นำทางของมัน ในคราวนี้พวกมันนั้นแข็งแกร่งกว่าแต่ครั้งก่อนมาก นำทัพมาด้วย Star Vader Garnet Star Dragon และไม่ใช่เพียงแค่นั้น มันยังมากับคู่หูของมัน Star Vader แห่งดาวฝาแฝดโฟตอน ทั้ง 4 ชีวิตได้เข้าต่อสู้กันอย่างบ้าระห่ำ แต่ก็เป็นฝ่ายของ Sing Saber Dragon และ Blaster Blade ที่ได้พลาดท่าลงไป การพ่ายแพ้ครั้งนี้ทำให้พวกมันนั้นสามารถที่จะจับตัว Blaster Blade กลับไปกับพวกมันได้ด้วย หลังจากที่ Garnet Star Dragon และโฟตอนได้จับ Blaster Blade มา พลังแห่งความชั่วร้ายของลิงโจ๊กเกอร์ก็ไม่รีรอพุ่งเข้าใส่ Blaster Blade โดยทันที ตอนนี้ Blaster Blade ได้ถูก reverse เป็นที่เรียบร้อย จากนักดาบผู้มีหัวใจแห่งความยุติธรรม บัดนี้ไม่มีอีกแล้ว มีเพียงนักดาบจากความมืด ผู้ซึ่งเต็มไปด้วยความบ้าระห่ำและความอาฆาตแค้น แต่ถึงกระนั้นการ reverse ของ Blaster Blade ก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบ 100% ในทีเดียว ทางด้านลิงโจ๊กเกอร์จึงได้เพิ่มระดับการป้องกัน โดยส่งสตาร์เวเดอร์แห่งดาวฝาแฝดโฟตอน มาคอยเฝ้าสังเกตการณ์ในฐานะ mage ตลอดเวลา ภายในจิตใจของ Blaster Blade นั้นเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานจากการครอบงำของลิงโจ๊กเกอร์ ตัวของเขานั้นไม่สามารถควบคุมร่างกายของตัวเองได้ แม้ภายในจิตใจของเขานั้นจะพยายามดิ้นรนมากแค่ไหนก็ตาม ความทรงจำในด้านแสงสว่างของเขากำลังจะเลือนหายไป ทำให้การกระทำภายนอกของเขานั้น ออกมาในรูปแบบความบ้าคลั่ง พร้อมที่จะทำลายล้างศัตรูผู้อยู่เบื้องหน้าให้หมดสิ้นไป วีรบุรุษผู้บ้าคลั่งและน่าสงสารผู้นี้ จิตใจของเขานั้นกำลังจะสูญเสียความเป็นตัวเอง จะมีใครสักคนบนดาวเครหรือไม่ ที่จะสามารถช่วยให้เขาหลุดพ้นจากความทรมานนี้ได้